สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมหยิบชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเอาเลคเชอร์ ยี่สิบหก บทเรียนที่ผมได้จากชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ มาเล่าให้ฟังแล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับใครที่มีแนวคิดอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เสริมมาได้นะ แล้วก็มาลองพูดคุยกันดูนะครับ โอเค ผมจะค่อยๆเล่าไปทีละข้อนะครับ ข้อแรกก่อนเลย ข้อแรกก็คือ ถ้าในหนังสือนะเขาจะมีคอนเซปต์ว่าสมมุติเราอยู่ได้ถึงอายุ แปดสิบ เนี่ย ชีวิตทั้งหมดเราจะมีแค่ สี่พัน สัปดาห์ใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อสองคือ เวลาทุกชั่วโมงทุกสัปดาห์ทุกปีเนี่ยเปรียบ เอ่อ เปรียบเสมือน ภาชนะใบหนึ่งที่เคลื่อนไปบนสายพาน เราจะต้องเติมของเข้าไปเมื่อ มันผ่านมา ถ้าอยากรู้สึกว่าใช้เวลาได้คุ้มค่าเนี่ย เมื่อมีกิจกรรมมากเกินไปว่า เกินกว่าจะยัดลงไปในภาชนะนั้นนะครับ ได้อย่างสบายๆ เรา เราก็รู้สึกยุ่งจนไม่มีความสุข แต่พอมีกิจกรรมน้อยลง ก็จะรู้สึกเบื่อ เพราะฉะนั้น เราควรที่จะ balance มันนะเพื่อนๆ คืออยู่ที่ช่วงอยู่ที่ เอ่อ อยู่ที่ช่วงจริงๆครับ <laughs> ก็คือถ้าช่วงนั้นรู้สึกว่าเรายุ่งเนี่ย ยุ่งเกินไป ยุ่งจนเราเริ่มเครียด เริ่มเหนื่อยแล้ว เราอาจจะต้องมาทบทวนใหม่นะว่า เราใส่ หลายสิ่งอย่างตามสายพานเนี่ยลงไปในภาชนะนั้นมากเกินไปหรือเปล่า เราอาจจะต้องเว้นช่วงหน่อย อาจจะไม่ต้องวางคนไว้บนสายพานให้มันถี่เกินไป คือวางกิจกรรมไม่ต้องถี่มาก อาจจะ วันนึงอาจจะทำแค่สองอย่างก็น่าจะพออะไรเงี้ย จากเดิมที่เราเคยทำสิบอย่าง <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ข้อสามคือหากเข้าใจว่าตัวเองไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับทุกสิ่งที่อยากทำหรือว่าสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำเนี่ย เราสามารถหยุดโบยตีตัวเองที่ทำล้มเหลวได้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไป คือ ถ้าเราเข้าใจนะว่าตัวเองไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับทุกสิ่งแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะทำทุกสิ่งใช่ไหม <laughs> คือเราสามารถหยุด หยุดกลด่าตัวเองได้นะครับว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาทำกันเยอะแยะทำไมเราทำได้แค่นี้เอง ในเมื่อเวลาทุกคนก็มีจำกัดเหมือนกัน แต่เขาเลือกที่จะไปทำสิ่งนั้น เขาอาจจะรักสิ่งนั้นจริงๆ แต่ถ้าเราไม่ชอบแล้วเราเริ่มแบบเริ่มล้มเหลวบ่อยๆเข้าแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องสู้ต่อไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีเวลาเราไม่ได้มีเวลาเพียงพอมากขนาดนั้น เราจะต้องตระหนักดูว่าเราสามารถหาสิ่งอื่นทำได้ไหม หรือว่าเรายังอยากทำสิ่งเดิมต่อ แล้วรู้สึกว่า มันใกล้แล้วอะไรเงี้ย ก็ ลองดูนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าโบยตีตัวเองที่ทำล้มเหลวนะครับ ข้อสี่คือไม่มีเหตุผลที่จะรู้สึกเดือดร้อนกับรายการสิ่งที่ต้องทำยาวเหยียด แค่ทำในสิ่งที่ทำได้ และไม่ทำสิ่งที่ทำไม่ได้นะ อันนี้คือสำหรับคนที่มีรายการสิ่งที่ต้องทำประจำวันทุกวันนะครับ เราก็จะมีตัวที่ติ๊กใช่ไหมครับ ว่าเราทำกิจกรรมไหนเสร็จแล้วใช่ไหม เราทำงานไหนภารกิจไหนเสร็จแล้วบ้าง แต่บางคนก็จะไปรู้สึกเครียดแล้วก็รู้สึกนอยกับตัวเองเกินไปว่า เฮ้ยทำไมเราติ๊กได้ไม่หมดอ่ะ วัน วันนี้เราติ๊กไม่หมดอีกแล้ว เราล้มเหลวอีกแล้ว ทำไมเราเป็นคนเฉยชาไม่ได้เรื่องแบบนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เขาบอก เพราะว่า ตามธรรมชาติเนี่ยเขาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถ ทำทุกสิ่งตามตารางเวลาได้ เสมอหรอกนะครับเพราะว่า บางทีไอ้ที่เราใส่ไว้ในตารางมันใส่เยอะเกินไปใส่ตามความคิดแต่ว่า ร่างกายเราหรือว่า ความสามารถในเวลาของเราเนี่ย <laughs> มันไม่มันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปรู้สึกแย่นะครับก็สบายๆนะครับทำไม่ได้ก็เลื่อนไปวันพรุ่งนี้นะครับ ข้อห้าคือเทคโนโลยีจำนวนมาก ที่ใช้เพื่อพยายามควบคุมทุกอย่างมักจะทำให้เราผิดหวังในที่สุดเพราะว่า มันจะเพิ่มขนาดของทุกอย่างที่เราพยายามจะควบคุม อืม ข้อหกครับการให้คุณค่ากับสิ่งที่มีอยู่จำกัดเพราะมันมีจำกัด คือสิ่งที่ทำให้บุคคลหนึ่งใส่ใจถึงผลกระทบของหายนะที่จะเกิดขึ้นต่อมนุษย์โดยรวมอย่างแท้จริงนะครับ อืม ข้อเจ็ดคือ การบริหารจัดการเวลาในทุกวันเนี่ยไม่ได้เกิดเพราะเราไม่เก่งเรื่องการให้ความสำคัญกับหินก้อนใหญ่นะครับแต่ว่า มันมีก้อนหินจำนวนมากเกินไปต่างหากอืม อันนี้ผมเท่าที่ผมจำได้เขาพูดถึงเรื่องก้อนหินที่ยัดลงไปใน ขวดโหลนะครับ คือบางทีที่เขาจะมีในหนังสือเล่มไหนสักที่เนี่ยแหละเขาก็หยิบยกมานะว่าที่เขาบอกว่าให้ เอ่อ เวลายัดก้อนหิน อย่ายัด ก้อนหินเล็กๆใส่ลงไปแล้วพอยัดก้อนหินก้อนใหญ่ลงไปเนี่ยยัดเข้าไปไม่ได้อย่างเช่นเรื่องที่เขาบอกว่าให้กินกบตัวนั้นอ่ะประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆก็คือให้ทำสิ่งที่สำคัญก่อน แล้วค่อยทำสิ่งที่สำคัญรองลงมาใช่ไหมแต่คราวนี้ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า มันอาจจะทำไม่ได้เพราะว่ามันมีก้อนหินก้อนใหญ่ จำนวนมากมันไม่ใช่ว่ามีแค่หินก้อนใหญ่ที่สำคัญก้อนเดียว ทุกก้อนล้วนสำคัญหมดทุกก้อนล้วนเป็นก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีทางเลยครับที่ จะใส่ลงไปในขวดโหลได้จริงๆนะ ข้อแปดคือปัญหาของการทุ่มเทจิตใจให้กับการวางแผนอนาคตมากเกินไปเนี่ย คือ มันมักจะทำให้เกิดความวิตกกังวลหนักขึ้นแทนที่จะบรรเทาลงนะครับ เพราะว่าเรามัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับอนาคตแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นคนจริงจังซีเรียสซึ่งผมเข้าใจได้นะ ว่าเราเราอยากทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะเนาะแต่ การที่ไปจริงจังซีเรียสกับอนาคตมากเกินไปที่มันยังมาไม่ถึงแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันจะควบคุมได้ตามที่เราคิดไหมเนี่ยมันทำให้เราวิตกกังวลหนักมากๆนะครับแล้วก็ มันก็พาให้เราเครียดแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายได้จริงๆนะเพื่อนเพราะฉะนั้น เราอาจวางแผนได้ครับแต่ว่าอย่าไปหมกมุ่นกับมันมากเกินไปนะครับ ข้อเก้าคือการทำราวกับเวลาเป็นแค่สิ่งที่ควรใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยจะทำให้เราเริ่มรู้สึกกดดันว่าต้องใช้เวลาว่างให้มีประสิทธิภาพด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ข้อสิบการจะใช้ชีวิตเดียวที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่เนี่ย คือเราจะต้องพัฒนาตัวเองทำใช้ทุกเวลาว่างเพื่อพัฒนาตัวเอง ซึ่งไอ้ที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่เขาไม่ได้แนะนำนะเขาบอกว่า เราจะต้องละเว้นจากการใช้ทุกชั่วโมงที่ว่างเพื่อพัฒนาตัวเองบ้างนะครับ คือบางทีเวลาว่างเนี่ยเราว่างเนี่ยเราก็ปล่อยให้เราว่างบ้างก็ได้ ปล่อยให้เรานั่งสมาธิบ้างก็ได้ ปล่อยให้เรา บางทีเรานอนฟังเสียงแอร์อย่างเดียวก็ได้นะ หรือว่านอนดูหนังนอนอะไรก็ได้ คือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกชั่วโมงช่วงเวลาที่เราว่างเนี่ยมาพัฒนาตัวเองเพิ่มหรอกนะครับ เพราะว่า นั่นแหละก็อย่างที่เราย้ำกันไปก็คือมันจะเครียดเกินไปครับ ข้อสิบเอ็ดคือวิธีแก้ปัญหาการใช้เวลาเพื่อเป็นเครื่องมือไปสู่เป้าหมายมากเกินไปคือหากิจกรรมในชีวิตประจำวันที่ทำเพียงเพราะแค่อยากทำให้มากขึ้นนะครับ อืม ข้อสองคือเมื่อเผชิญหน้ากับความจริงว่าคุณไม่สามารถบงการว่าอะไรควรไปเร็วแค่ไหนคุณก็จะเลิกพยายามเอาชนะความวิตกกังวลและความกังวลก็จะเปลี่ยนสภาพไปนะครับ คือ หนังสือเล่มนี้คือเขาจะชวนคีย์หลักของเขาเนี่ยเขาจะชวนให้เราตระหนักถึงความจริงนะครับว่า เราไม่สามารถเอาชนะเวลาได้เลยแล้วก็ไม่สามารถบงการเวลา ได้เลยคือบางทีเราอ่านหนังสือเล่มนึงอะสมมุตินะที่จะอ่านให้จบอะอาจจะต้องใช้เวลาสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะไปเร่งให้อ่านจบ ภายในหนึ่งชั่วโมงอาจจะทำได้นะเพื่อนๆก็คืออ่านแบบ อ่านอย่างเดียวอ่านเร็วๆเน้นอ่านเร็วแต่ไม่ได้ทำความเข้าใจอะ บางทีเวลาการที่เราไปเร่งให้เราใช้เวลาอย่างที่มันควรจะเป็น เวลาควรที่จะเป็นเป็นสามชั่วโมงแต่เราไปเร่งแบบให้ให้เป็นหนึ่งชั่วโมงให้ได้เนี่ย บางทีมันก็จะนำมาซึ่ง ความวิตกกังวลนั่นแหละ <laughs> ความวิตกกังวลอีกแล้ว แล้วก็เราก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นจริงเพราะว่าเราทำโดยรีบมากเกินไปนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นลองปล่อยเวลาให้ดื่มด่ำกับมันบ้างดื่มด่ำกับเวลาบ้างนะครับไม่จำเป็นจะต้องรีบทำทุกอย่างให้มันแบบ ให้มันมีค่าจะต้องใช้เวลาทุกอย่างให้มันคุ้มค่า บางทีการที่เราคิดว่าเราจะทำใช้เวลาทุกอย่างให้มันคุ้มค่าโดยเวลาที่รวดเร็วเนี่ย มันก็ทำให้เวลานั้นไม่คุ้มค่านะเพราะว่า เราไม่ได้ดื่มด่ำกับมันเราไม่ได้ ใช้เวลาที่อยู่ตรงหน้ากับมันจริงๆเพราะว่าเรามัวแต่คิดว่าจะทำอันนี้ให้เสร็จ ไปเสร็จเสร็จไปอ่ะเออ ข้อสิบสามคือหลักความอดทนสามประการมีอยู่ ข้อหนึ่งก็คือ ทำตัวให้คุ้นชินกับรสชาติของการเจอปัญหา ข้อสองคือเปิดรับการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆเพื่อผลลัพธ์ที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ข้อสามคือความเป็นต้นตำรับเป็นอีกขั้วหนึ่งของการเลียนแบบนะครับ ข้อสิบสี่ครับคนที่มีตารางยืดหยุ่นและทรัพยากรพอประมาณเนี่ยจะมีความสุขมากกว่าคนรวยที่มีทุกอย่างยกเว้นตารางที่ยืดหยุ่น คือ เพื่อนๆจะเคยเห็นนะว่า เอ่อหัวหน้าบริษัท กรรมการบริหารอะไรก็ตามที่เขามีตำแหน่งยศสูงเนี่ยเขารวยมากก็จริงเขาอาจจะมีบ้านที่ใหญ่มากอาจจะมีรถที่แพงมากแต่เขา ทุกตารางเวลาเวลาของเขาเนี่ยไม่สามารถยืดหยุ่นได้ แม้เขาจะไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยเขายังไม่มีเวลาเลยเพราะว่า ทุกเวลาเป็นเงินเป็นทองอย่างที่เขาบอกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ อาจจะไม่ได้ทำให้คนรวยคนนั้นมีความสุขมากเสมอไปหรอกนะครับที่เราจะชอบไปมองว่าคนรวยเนี่ยมีความสุขแน่มันอาจจะไม่ใช่เสมอไป บางทีการที่เราไม่ได้รวยมากเนี่ยอาจจะอยู่บ้านแบบปานกลางไปค่อนข้างเล็กอาจจะไม่มีรถเลยก็ได้แต่ว่า แต่ตารางเวลาเรายืดหยุ่นแล้วเราก็ไม่ได้อดอยากปากแห้ง เราสามารถกินอยู่ได้พอประมาณ แล้วก็ไม่ได้ลำบากมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าคนรวยที่เขามีตารางที่มันฟิกมากไม่ยืดหยุ่นเลยก็ก็เป็นได้นะครับ ข้อสิบห้าคือเรียนรู้ที่จะปฏิเสธนะสิ่งนี้จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันความเสี่ยงที่คนอื่นอาจจะมีอิทธิพลต่อการใช้เวลาของคุณ ซึ่งอันนี้ผมว่าใช้ได้จริงนะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบปฏิเสธไง ก็ลองปฏิเสธดูแล้วมันจะลดการเสียเวลาในชีวิตคุณไปได้มากนะครับ สิบหกคือการอดทนและให้เวลากับสิ่งนั้นเนี่ยจะทำให้เราทำมันได้สำเร็จได้ทุกอย่าง เขาบอกว่าช่วงเอ่อช่วงเวลาการอดทนเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ บางทีเราอาจจะต้องให้เวลาตามที่มันต้องการนะครับ เท่าที่มันต้องการกับสิ่งสิ่งนั้นมันถึงจะสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นการอดทนสำคัญนะครับ ข้อสิบเจ็ดถ้าคุณยอมอดทนความอึดอัดของการไม่รู้ทางออกจะแสดงออกมาเอง บางทีเรามัวแต่ไปเครียดกับสมมติซ่อมรถเนี่ยที่ที่ผมจำได้นะที่เขายกตัวอย่างซ่อมรถซ่อมไม่เป็นเลย แล้วก็อดทนไม่เพียงพอก็ไม่สามารถทำได้แต่มีอยู่คนนึงที่เขาทำได้เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาอดทนกับความอึดอัดของการไม่รู้เขาอะ ด้วยการพยายามจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันก็เจอทางออกจนเขาซ่อมมันได้ นั่นแหละครับ ข้อสิบแปดชีวิตเป็นเพียงกระบวนการมีส่วนร่วมกับปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่าและต้องให้เวลากับปัญหาแต่ละอย่างตามที่มันต้องการด้วยอันนี้ก็คงไม่ต้องเล่าต่อเนาะ สิบเก้ากำหนดเวลาในการทำงานไว้แล้วก็เมื่อถึงเวลาหมดก็หยุดทำทันทีแม้จะอยากทำต่อก็ตามนะเพราะว่านั่นคือการรักษาประสิทธิภาพของการทำงานให้ยืนยาวมากขึ้นนะครับแล้วก็ ไม่ทำให้ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ได้ภายในภายภาคหน้าเพราะว่า เรามีเวลาช่วงเวลาทำงานไว้ประมาณเนี้ย โอเคแล้วแล้วก็ เราก็จะกระรือกระร้น <laughs> เขาเรียกไงดีกระตือรือร้นในการที่จะมาทำต่อเพราะว่าตอนเราวางเนี่ยเราอาจจะกำลังแล่นๆเลยแบบกำลังติดไฟเลยอะไรเงี้ยแต่พอเราหยุดปุ๊บ มันก็ทำให้เราอยากทำงานนั้นมากขึ้นมากกว่าที่จะทำงานนั้นเกิน limit จนทำให้เรา burnout ได้นะครับ ข้ออะไรแล้วไม่รู้นะโอเค บางทีการพยายามควบคุมทุกอย่างมากเกินไปอาจทำให้เราเครียดแล้วก็โมโหขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ อืม อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะตามที่มันบอกนะครับ อีกข้อนึงก็คือเวลาไม่ใช้สิ่งที่คุณกักตุนเอาไว้คนเดียวแล้วจะดีที่สุด บางทีเวลาของคุณอาจอยู่กับคุณมากเกินไปก็ได้ บางทีบางคนเนี่ยอาจจะชอบเอ่อ กักตุนเวลาเอาไว้ใช้ว่าเราทำสิ่งนี้มีความสุขอย่างเดียวเราก็จะกักไว้คนเดียวหรือชอบทำทุกอย่างคนเดียวหรือบางคนชอบใช้ชีวิตคนเดียวแบบอิสระ อะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าบางทีเราอาจจะลองเปิดใจบ้างก็ได้นะ คือเอาเวลาเราไปอยู่กับคนอื่นบ้างก็ได้หรือแบบ เราอาจจะรู้สึกว่าทำสิ่งนี้มันเสียเวลาบางอย่างแต่ ลองทำบ้างก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช่ว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตทุกนาทีทุกเสี้ยววินาทีในชีวิตของคุณไปกับสิ่งที่คุณแบบ คิดว่ามันจะ ทำได้ดีที่สุดแล้วก็คุณชอบใช้เวลากับมันมากที่สุดก็ได้คืออาจจะลองเปิดใจเปิดเวลาบ้างก็ได้ที่เราจะหมดเวลาไปกับคนอื่นบ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ ข้อหนึ่งก็คือจงเลือกความเติบโตที่ลำบากแทนความสบายที่จะด้อยค่าคุณ ถ้าคุณสามารถทำได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ เราจะไม่สามารถทำตามเวลาที่จัดเตรียมไว้ได้อย่างแน่นอนหยุดหลอกตัวเองนะครับแล้วก็เลือกงานที่มีความหมายแค่เพียงงานเดียวมาทำซะ <laughs> อันนี้อาจจะทำให้บางคนรู้สึก ไอ้นี่ไปหน่อยนะว่าเอ้ยอยากทำหลายงานแล้วทำไม มาตัดกำลังใจกันแบบนี้ซึ่ง เขาบอกความจริงนะเขาบอกเนี่ยมันเป็นความจริงจริงๆแล้วก็จัดเตรียมเวลาไปเลยแล้วก็หยุดหลอกตัวเองซะว่าคุณจะทำได้หลายๆงานให้เสร็จภายในวันเดียวเนี่ย คือคุณเลือกมาเลยงานไหนที่มันมีความหมายมากที่สุดในตอนเนี้ย ทำแค่งานนั้นงานเดียวเลยแล้วผลลัพธ์มันจะดีแน่นอนนะครับ ข้อหนึ่งมันไม่มีประโยชน์หากต้องรอการยอมรับจากใครสักคนเพื่อที่จะใช้ชีวิตนะครับอืม บางทีเราอาจจะชอบใช้เวลาส่วนมากในชีวิตไปกับการที่จะรอใครบางคนมาชื่นชมเราว่า ทำได้ดีมาก แทนที่เราจะบอกตัวเอง ไปเลยนะครับว่าเออเราทำดีแล้ว คือมันไม่มีประโยชน์หรอกนะครับเราอาจจะเสียเวลาไปเปล่าด้วยถ้าคนคนนั้นเขาไม่พูดสักทีนะ ข้อที่ห้าก็คือเราไม่มีวันรู้ดีว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะทุกคนบนโลก ต่างด้นสดในชีวิตทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ดีที่เรามีอะไรที่อยากทำก็ทำเลยเพราะว่าทุกคนต่างเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ บางทีเราอาจจะคิดว่าคนอื่นเขาวางแผนไว้วางแผนในชีวิตดีจังเลยอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าความจริงก็คือคนพวกนั้นเขาก็ด้นสดทั้งนั้นเพราะเขาไม่รู้อนาคตหรอกครับไม่มีใครรู้อนาคตทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณอยากทำอะไรก็ทำเลยเพราะว่าเราทุกคนก็ต่างด้นสดแล้วการด้นสดนั้นมันอาจจะทำให้เราไปเจออะไรที่มีความหมายในชีวิตที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะครับ ข้อสุดท้าย การสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยคุณต้องทุ่มเทใจจากเวลาที่มีจำกัดของคุณไปที่บางเรื่องเท่านั้น ก็คืออย่างที่เขาบอกแหละว่า ให้ใช้ เวลา ที่มีค่าของคุณเนี่ยโฟกัสกับบางอย่างที่คุณคิดว่ามันสำคัญที่สุดแหละสำคัญสิ่งนี้สำคัญเพราะบางสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่สำคัญแต่เราอยากทำมันก็มีเยอะเต็มกระบะไปหมดเลยใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกเชื่อเถอะว่ามันเปลี่ยนมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นะถ้าสมมุติเราเทใจไปที่งานใดงานหนึ่ง งานนั้นเลยแล้วงานนั้นมันจะดีมากเพราะว่าเราใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปที่งานนั้นงานเดียวนะครับอืม โอเคจบแล้วสำหรับบทเรียนที่ผมผมจดไว้นะครับแล้วก็เล่มอื่นเล่มไหนถ้าผมอ่านมาก็จะมาสรุปให้ฟังอีกนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ